หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอ้ดูดิเหมือนอะไรเลยอ่ะนี่คืออะไรเนี่ย คืออะไร <laughs> เหมือนตัวอะไรมันมาเลยอ่ะดูสิทุกคนอันนี้คือตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยทำไม งูเหรอตัวใหญ่มากอุ้ยไปแล้วมาอีกแล้วตัวอะไรอ่ะตัวอะไรมันกินแตงโมไปแล้วอุ้ย เฮ้ยบิงไว้ตัวอะไรอ่ะมาอีกแล้วครับทุกคน ตัวอะไรก็ไม่รู้มันมาแบบนี้เลย เอากินสองอันเลยเหรอ น้องไบร์ทคิดว่าเป็นปลาหมึกนะครับส่วนน้องบิงคิดว่าเป็นลิงคิงคองเดี๋ยวพ่อจะลองจับเลยนะตาเนี้ยถ้ามาอีกพ่อจะจับไว้ จะมาแล้วครับจะมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังขา โอ้ โอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ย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 เดี๋ยวพ่อจับไว้จับไว้แล้วโอ้ยเดินได้นะครับจับไว้แล้วอุ้ยเขาไม่ให้จับโอ้ยมันหนีมันหนี โอเคอ่ะไบหลบก่อนหลบก่อน ไบหลบไบหลบโอเค โหเดินได้เดินแล้วเดินแล้วโหดูสิเขาวางกับพื้นแบบนี้เลย โหไปอีกแล้วลงน้ำไปอีกแล้วโอ้โหโอ้โหเหมือนหนวดปลาหมึกก็เหมือน เหมือนงูก็ใช่ดูสิโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้ดูดิตอนเขาวางมันเหมือนหนวดปลาหมึกเลย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้โห ทุกคนคอยดูนะครับมันจะมีบางอย่างเข้ามาที่กระมังของเรามาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้เขาจะทำยังไงเนี่ยโอ้ได้ครับได้ไปแล้วครับเอาอีกเอาอีก โอ้โหมันจะหมดแล้วโอ้โหโอ้โหสงสัยพ่อต้องช่วยแล้วล่ะโอ้ยเขาทำได้เฮ้ยเขาหยิบเก่งเด็กๆอยากรู้ไหมว่าคือตัวอะไรพ่อแบงค์จะหันกล้องไปแล้วนะ หนึ่งสองสามแทนแทนแทน มันคือช้าง elephant นี่เองอ่าเป็นช้างเพศเมียครับชื่อว่านางวันดี
ช้างเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ มีทั้งหมด สาม สายพันธุ์ หนึ่ง ช้างแอฟริกา สอง ช้างป่าแอฟริกา สาม ช้างเอเชีย
โอเคอ่ะวางบนเอเลี่ยนเลยเราจะดูว่าช้างกับเอเลี่ยนมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วอ้ำอ้ำอ้ำ เขาจะเอาเอเลี่ยนเราไปกินหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติดอันใหญ่ก็เข้าปากไปแล้วครับ โอ้ เอเลี่ยนนอนตรงนี้เลยอุ้ยเขากินน้ำน่ะเวลาเขากินน้ำเขาเอางวงจุ่มไปในน้ำมาแล้ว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  มาขอพ่ออันนึง มา มาดูสิ อ่ะ กินเลยครับกินเลยครับ โอ้ย กินแล้วบิงบิงเร็ว อืมเขาไม่กลัวเอเลี่ยนเลยนะส่วนเอเลี่ยนก็นอนอย่างเดียวเลยไม่ลุกเลยอุ้ยอันยาวอันยาวอันยาวเอาออกได้ไหมออกได้ออกได้อ้ำเข้าไปแล้ว นี่คือส้มโออาหารโปรดของช้างของว่าป้าวันดีนั่นเข้าไปแล้ว อุ้ย อุ้ยได้ยินเสียงไหม อืมเขาเคี้ยวละ โอ้ โหอร่อยอ่ะ อุ้ยได้ยินเสียงคักๆเลยอ่ะ ไป
ตรงนี้หนูหนูเห็นมัน
อุ้ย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 ส้มโอกิ้งไปแล้วครับไปแล้วครับเข้าปากแล้วครับ อุ้ยเอาจุ่มน้ำไปก่อนล้างน้ำให้สะอาดส้มโอส้มโอจะได้ปลอดสารพิษ กินไปยังไม่รู้นะไงเฮ้ยส้มโออยู่นี่เร็วเร็วเร็วจับให้ได้จับให้ได้จับได้แล้ว เข้าไปแล้ว โอ้โห กินส้มโอสองลูกอะช้างจะอิ่มไหมเนี่ย จริงๆแล้วช้างกินอาหารได้ กินอาหารได้เยอะเลยนะอุ้ยทุกคนมีปลามาเล่นกับช้างเต็มเลย เห็นไหม ปลาเยอะมาก เอาแล้วเอาแล้วให้ปลากินมั่งแตงโมให้ปลากินมาแล้วปลามา อุ้ยอุ้ยทุกคนแล้วถ้าช้างกินปลาจะอร่อยแน่ๆเลย กินไหมอ๋อช้างเขากินแต่ผักผลไม้ คนละลูกเลยครับคนละลูกเลยครับ นี่ส้มโอโอ้โหตัวใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายอ๋อนั้นฮิปโป <laughs> ไปแล้วหนึ่งโอ้เขาจุ่มน้ำก่อนเขาล้างก่อน
เขาไปเหยียบให้มันแตก
อ๋อเขาเหยียบ อ๋อเขาเหยียบให้มันแตก โอ้ยทุกคนอ๋อแตกแตกขึ้นมาแล้ว โอ้ ช้าง ช้างเขาเหยียบส้มโอใต้น้ำโอเคไหมกิ๊ฟเอเลี่ยนถือสับปะรด
เฮ้ย
ถือมะละกอ
เฮ้ย
ถือส้มโอ
เฮ้ย
ถูกแล้วแม่
อ๋อค่ะ
นี่นี่เอเลี่ยนถือแล้วก็จะให้ช้างกินช้างมาเร็ว มาแล้วครับเอ้าอุ้ยช้างช้างอย่ากลัวสิ
เฮ้ยเขา
ช้างเขากลัว
แบงค์
เดี๋ยวพ่อยื่นให้ดีกว่า
ไหนพ่อลองยื่นสิเขาไหม
อุ้ยช้างจะกลัวเอานี้
อุ้ยเขาไม่เอา
โอ้
อุ้ย
ช้างเขาไม่กินถ้าเอเลี่ยนป้อนนะช้างไม่กิน
พ่อพ่อ
อุ้ยช้างเขาไม่กินหรอเขาจุ่มน้ำทำไมแม่
เขาเหยียบค่ะ
จริงป่ะ เขาเอาส้มโอไปเหยียบ
เขากำลังบดอยู่
โอ้โหช้างเขาถอยไป่เลยอ่ะพอพอเอเลี่ยนออกมาอย่างเงี้ย
ใช
วันดีวันดีโอ้วันดีจมูกใหญ่มาก แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมจินตลามาใหม่มาแล้ววันดีวันดีอ้ำกินด้วย วันดีหิวข้าวเหรอครับวันดีหิวมามาเอาอีกเอาอีก เราจะให้วันดีกินสับปะรดดูนะครับนี่คือ สับปะรดนะครับ วันดีเอาอันไหนวันดีกินแตงโมก่อนโอ้โห วันดีกินสับปะรดหน่อย นี่นี่นี่อ้ำโอ้โห วันดีเนี่ยมีจมูกที่หยิบของได้เลยนะงวงเขาอะ งวงเขาหยิบของได้ดูสิดูบิงสิโอ้โห วันดีกินแตงโมล่วงเลย นี่วันนี้นะครับเรามีเพื่อนเพื่อนน้องชื่ออะไรครับ What is your name?
โนโนโก
โนโนโกเยี่ยม อืม Where you come from? ญี่ปุ่น เกาหลี ญี่ปุ่น ครับ <laughs> โอ้โหวันดีตัวใหญ่มากเลยนะ นี่ครับทุกคน แล้ววันนี้วันนี้เขาจะหยิบได้ไหม หยิบได้ไหมอึบอึบโอ้โห เขาลอดมาจากรูเล็กๆตรงนี้ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยเขาไม่ให้พ่อจับอุ้ยเขามาหาแม่เขามาหาแม่ <laughs> โอ้ยโอ้ยอ้าม ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก เราเจอเพื่อนชาวญี่ปุ่นด้วยเนาะแม่ เราอยากให้น้องวันดีพ่นน้ำใส่เราไหม <laughs> น้องวันดีพ่นน้ำใส่เราไม่ได้ มาแล้วมารูนี้แล้วโอ้โหเหมือนตัวอะไรเลยอะ แม่เหมือนตัวอะไรที่มันโผล่ขึ้นมาจากดินเลยอะใช่ไหม <laughs> ตอนงวงเขาขึ้นมา อยากให้เขาแบบเซอร์ไพรส์อะพอขึ้นมาแล้วก็พุ่งใส่หน้าใส่หน้าแม่
เขาเขารัดแบบแรงเหมือนกันนะ
ถ้าเขาพ่นน้ำใส่พุ่งอย่างเงี้ยทำไงอะ เขาใจดีใช่ไหม นี่แล้ววันนี้นะครับ ที่ภารกิจของเราอะแม่ ที่เราเอเลี่ยนมาหาวันดีอะ วันดีเขาจะกลัวไหมล่ะ ไม่กลัวเนาะโอ้โหวันดีเขาไม่กลัว ช้างเนี่ยเป็นสัตว์ฉลาดนะแม่นะเขาสามารถเรียนรู้ได้แล้วก็ฝึกได้ด้วย นี่อันนี้นะครับ เป็นช้างอยู่ในน้ำแบบนี้เลย โอ้ตรงนี้เห็นชัด ใบใบขออันนึงมาแล้วมาแล้ว วันดี โอ้โหมาแล้วครับ วันดีมาแล้วครับ โอ้โหวันดีอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย พอรู้ไหมแก่ยัง
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่แล้วประมาณโอ้เริ่มแก่แล้ว ดูนะ ดูนะ ไม่ล่วงเลยไม่ล่วงเลย นี่เข้าปากไปแล้ว นี่คอยดูพ่อให้แบบนี้จะหลุดมือจะหลุดจากงวงไหม โอ้โห อืมเด็กๆคิดว่าเขากินไหมอันเนี้ยกินเหรอ มันเป็นคล้ายๆใบนะ อันนี้นะครับคือใบของสับปะรดดูซิว่าช้างจะกินหรือจะทิ้งอุ้ยเขาทิ้งอ่ะทิ้งใส่ปาก <laughs> เขาทิ้งใส่ปากไปแล้ว โอ้โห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  โอ้โห ได้ไหมครับได้ไหมครับอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง โอเค อร่อยมากโอ้โห โอเคบิงเก่งมากไม่เก่งเก่งมากมาเดี๋ยวเราให้ทั้งกำลังเลยมามาเลยครับมาเลยครับ เอาให้เต็มที่เลย โอ้โห โอ้เขาแบบกวาดทีเดียวเลยหนึ่งโอ้ยถุงถุงถุงโอ้ยเอาออกไปแล้วถุงออกไปแล้ว โอ้ไม่เป็นไรเอามาครับมาอีกมาอีก มาตรงนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาจะหยิบได้ไหม เขาลงมาทั้งก้อนเลยครับทุกคน โอ้มันจะหยิบยากนิดหน่อยแต่ว่าเขาก็เขาทำได้
แต่ว่าจะล่วงออก มากินด้วย
ใช่ก็ให้ปลากินไป โอเค หมดกระมังแล้ว
โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง บริ้งค์ไบรท์ ด้วยนะ บ๊ายบาย